สวัสดีครับ วันนี้แจ็คจะมาทำผัดผักบุ้งฝอย บอกเลยสูตรนี้ทำง่ายอร่อยมาก พร้อมแล้วไปเริ่มทำกันได้เลยครับ ให้เราเตรียมผักบุ้งไทยมาหนึ่งกำมือ หั่นโคนส่วนที่แข็งทิ้งไปนะครับ แล้วให้เราเด็ดใบออก เด็ดยอดออกด้วยครับ ให้เหลือแบบนี้ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ในคลิปนี้แจ็คจะใช้ตัวนี้นะครับ เป็นตัวช่วยที่ทำให้ผักบุ้งของเราเป็นฝอย นี่ครับ เขาจะมีใบมีดด้านใน สามารถกดสั่งซื้อได้ใน TikTok นะครับ เดี๋ยวแจ็คจะวางไว้ให้ ตรงตะกร้าด้านล่างเลยนะครับ ใช้เหล็กแหลมตัวนี้นะครับ แทงเข้าไปในป้องผักบุ้ง แทงตรงๆเข้าไปเลยครับ ส่วนด้านนี้จะเป็นใบมีด นี่ครับ เขาจะเป็นฝอยออกมาแบบนี้ ดึงได้เลย นี่ครับ แค่นี้ก็เรียบร้อย ทำให้หมดเลยนะครับสำหรับเหล็กตัวนี้นะครับ ถ้าใครสนใจกดสั่งซื้อได้ใน TikTok เท่านั้นนะครับ เฉพาะใน TikTok นะครับ ใน Facebook กดสั่งไม่ได้ YouTube สั่งไม่ได้นะครับ ได้แค่ TikTok แล้วก็นำมาแช่น้ำไว้ครับพอเราแช่น้ำได้สักพักผักบุ้งก็หงิกงอแบบนี้แล้วนะครับ นำไปลวกได้เลย ให้เราตั้งน้ำให้เดือดใช้ไฟแรงนะครับนำผักบุ้งลงไปลวกได้เลย อย่าลวกนานนะครับ ลวกประมาณหนึ่งนาทีก็พอ พอครบหนึ่งนาทีก็ตักขึ้นได้เลย นี่นะครับนำไปพักไว้ให้สะเด็ดน้ำทีนี้ให้เราตั้งกระทะจุดไฟใช้ไฟกลาง ใส่น้ำมันพืชลงไปสองช้อนโต๊ะ พอน้ำมันเริ่มร้อนให้เราใส่กระเทียมจีน กระเทียมจีนนี้ตบๆพอแตกนะครับ ใช้หกกลีบ พริกแดงจินดาครับ อันนี้ก็ตบๆพอแตก ห้าหกเม็ด จะใส่ไปประมาณหกเม็ดนะครับ ผัดให้มีกลิ่นหอม ใครชอบเผ็ดมากก็เพิ่มพริกได้ พอมีกลิ่นหอมดีแล้วก็ปรุงรสได้เลยครับ เต้าเจี้ยวหนึ่งช้อนโต๊ะ ซอสหอยนางรมหนึ่งช้อนโต๊ะ ซอสปรุงรสฝาเขียวหนึ่งช้อนโต๊ะ น้ำตาลทรายหนึ่งช้อนชา น้ำเปล่าห้าช้อนโต๊ะ ขั้นตอนนี้ใช้ไฟแรงได้นะครับ อยากจะปรุงน้ำซอสก่อน เพราะว่าผักบุ้งของเราเนี่ยนำไปลวกมาแล้ว เดี๋ยวเอาลงมาผัดอีกแป๊บเดียวก็พอแล้วครับ พอผัดซอสเข้ากันดีแล้วให้เราใส่ผักบุ้งลงไปครับ นี่นะครับผักบุ้งของเรา สีสวยงามมาก แล้วก็ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันครับ ผัดเร็วๆได้เลยนะครับ นี่ครับพอผัดคลุกเคล้าเข้ากันดีแล้วก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ปิดแก๊สได้เลย ลงจานได้เลยครับ อืมสีสัน สวยงามมาก ทีนี้ก็ชิมได้เลยครับ ก๋วยเตี๋ยวผักบุ้ง <laughs> ไม่ใช่นะครับผัดผักบุ้งฝอย ไม่ใช่ก๋วยเตี๋ยวผักบุ้งนะเนี่ย มา เส้นยาวๆแบบนี้เลยไป อืม อร่อยนะ รสชาติอร่อยครับ ส่วนสัมผัสการเคี้ยวก็จะเหมือนอันนี้นะครับยำสาหร่าย ยำสาหร่ายเย็นของญี่ปุ่นนะครับ คล้ายๆกันเลย อร่อยมาก ทางบ้านลองไปทำตามกันดูนะครับวันนี้แจ็คต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ